มื้อนี้สิพาไปเบิ่งพิธีบุญกลางบ้านนะครับ หลังจากที่เฮาเลี้ยงตะปูแล้วนะครับ ก็สิมีการทำบุญบ้านต่อนะครับ ยามมื้อแลงนะครับ ก็สิมีการตั้งมงคล แล้วก็ยามมื้อเช้าก็สิตักบาตรต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ซุมแม่ใหญ่นะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็พากันมาหยิบขันบักเบ็งนะครับ เป็นบักเบ็งนะครับ ใส่กกกล้วยนะครับ เพื่อที่สิเอาไปไว้นำตามจุดนะครับ แต่ละจุดรอบหมู่บ้านนะครับ เป็นการทำพิธีนะครับ บุญกลางบ้านนะครับ ก็เฮ็ดจั่งซี้ซุปีนะครับ แล้วก็โยงสายสิญจน์อ้อมบ้านนะครับ เฮาก็ไปต่อสายสิญจน์นะครับ มาใส่บ้านใส่เล้าของเฮานะครับ พอฮอดยามมื้อแลงนะครับ ก็มาเจริญพระพุทธมนต์นะครับ หรือว่าตั้งมงคลนะครับ ตามบ้านเฮานะครับ ยามมื้อเช้านะครับ พี่น้องก็สิเอากระทงหน้างัวมา แล้วก็มีกะคุนะครับ กะคุน้ำหอม ก็เอามานะครับ แต่ละคนแต่ละบ้านแต่ละเฮือนนะครับ ก็แต่งมา แล้วก็ตัดผมตัดเล็บนะครับ สะเดาะเคราะห์อิหยังก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็มาไหว้พระนะครับ อยู่หม่องหอพระพุทธนะครับ หอพระพุทธก็สิมีก่อพระทรายนะครับ ก็มาก่อ แล้วก็พี่น้องก็สิมาจุดธูปจุดเทียนนะครับ ใส่บูชาพระหม่องนี้นะครับ แล้วก็กระทงหน้างัวที่เฮาเอามานะครับ ก็สิใส่ข้าวดำข้าวแดงข้าวขาวนะครับ ของอยากของกินนะครับ บักส้มบักแสวนะครับ ก็เอามาใส่นะครับ คำหมากกอกยาพร้อมนะครับ แล้วก็ตัดคนนะครับ เป็นหุ่นไว้นะครับ อยู่ในกระทงนะครับ ก็สิเฮ็ดประมาณนี้นะครับ สำหรับกระทงหน้างัวนะครับ เอากระทงมาไว้แล้วก็ไปตักบาตรนะครับ บัดทีนี้ก็พระฉันจังหันแล้วนะครับ ก็สิมาหยาดน้ำนะครับ ใส่กระทงหน้างัวของเฮานะครับ แล้วก็พอแล้วพิธีนะครับ เฮาก็สิเอากระทงของไผของมันนี่นะครับ ไปยายไว้นะครับ ยายไว้นำหนทางอยู่อันนำศาลาประชาคมนั่นแหละครับ แล้วก็หยาดน้ำนะครับ อิหยังก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นอันแล้วพิธีนะครับ สำหรับการเฮ็ดบุญกลางบ้านนะครับ